เขาบอกว่าพฤติกรรมของแก๊งอันธพาลแต่ละแก๊งนะไม่ว่าจะเป็นแก๊งลูกตำรวจห้าทรชน แก๊งดอนผีเสื้อ แก๊งนอนน้อยแก๊งตังไม่ออก
อย่าชวนฉันคุย
และหลายแก๊งที่ก่อความวุ่นวายก่อกวนชาวบ้านใช้ความรุนแรงเนี่ยนะคะก็มีอยู่หลายแก๊งเลยนะคะ
อืม
ทางตำรวจภูธรภาคสองค่ะ ก็ได้ร่วมกันกับตำรวจจังหวัดสระแก้ว ปิดเมืองกวาดล้างกลุ่มวัยรุ่นป่วนเมืองนะคะในเขตพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มต่างๆ ออกมาก่อเหตุ มันทำได้กลุ่มนึงมันก็ออกมาเลียนแบบกันนะนะเอาจริง่แล้วแบบว่าเออกลุ่มเองก็เท่อุ้มกลุ่มข้าก็เท่เท่ในแบบผิดๆนะคะ
ใช อืม
ซึ่งเขาระดมการกวาดล้างครั้งนี้นะเขาจับคุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเจ็ดคนนะคะแยกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดหนึ่งคน
อืม
แล้วก็คดีขับขี่รถป่วนเมือง แล้วก็มียาเสพติดอีกห้าคน นอกจากนี้ค่ะยังมีคดีครอบครองแล้วก็ เสพติดอีกหนึ่งคน
เพราะยาเสพติดจริงๆเด็กสมัยนี้
อ่าขณะนี้ควบคุมตัวควบคุมตัวอยู่สพออรัญญประเทศนะคะและตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสอบแล้วก็ขยายผลต่อเนื่องและจะกวาดล้างแบบเด็ดขาดค่ะ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง